สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมอยู่กับ Taya
สวัสดีค่ะ
Taya คือถ้าดูแค่ท่อนข้างบนคือดูปกติมากแต่ว่าถ้าดูท่อนข้างล่างโอ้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 
<laughs>
my god
ท้องโตมากตอนนี้
ใช่ใกล้ละ
ใกล้จะ9 เดือนละ
Taya อยากถามว่าการที่เราได้มาเป็นแม่เราได้เรียนรู้อะไรในตัวเองมากที่สุด
อือฮึ มากที่สุด เรา หลายอย่างมากไม่รู้เหมือนกันจะเริ่มต้นตรงไหนดี ได้เรียนรู้ว่าตัวเองสามารถรักใครคนหนึ่งมากกว่าที่คิด คือคิดไว้อยู่แล้วว่าเราสามารถรักใครคนหนึ่งแบบ like oh my god เรารักเขาแบบเราจะทำทุกอย่างเพื่อเขาไม่ว่าเขาทำอะไรกับเราเราก็จะรักเขาตลอดไปอะไรเงี้ยแต่ว่าการรักลูกของเรามันไม่เหมือนการรักพ่อแม่ของเราหรือว่าสามีของเราหรือว่าแฟนของเราหรือใครก็ตามแบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยคือความรักมันไม่เหมือนกันจริงๆมีหลายอย่างที่ Taya ทำเพื่อมิลาที่ Taya คิดว่า เราคงไม่ทำให้คนอื่น
คือ
<laughs> ขนาดนี้
มีตัวอย่างไหม
<laughs> อ่าสิ่งเล็กๆน้อยๆเหมือนแบบเขาถ้าเขาอารมณ์เสียแล้วเขาตีเราหรือเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังแบบก็ยังรักยังอยากจะกอดยังแบบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบการเตรียมกับข้าวให้เขา เตรียมตั้งนานแล้วเขาไม่กินเขาโยนพื้นอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่มีอารมณ์จะกินเราก็แบบโอเคทำใจ
มันเป็นความเล็กน้อยที่เราต้องมีความอดทนแต่ว่าความคำว่าอดทนมันไม่ได้เป็นคำเลยเพราะว่าด้วยความรักมัน
ใช่คือแบบไม่ได้เป็นการอดทนมันเป็นแค่แบบเรารักเขาเราก็โอเค
เราทำได้ทุกอย่างสำหรับเขา
อยากกินก็ไม่เป็นไรก็ทำอย่างอื่นให้กินก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแทนที่จะแบบ oh my god อุตส่าห์ทำให้ตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือถ้าแบบแฟนเราเป็นแบบนั้น เราแบบ
<laughs> อาจจะนิดนึงว่าแบบเหมือนกับ
อุตส่าห์ทำกับข้าวให้กินแล้วไม่กินเนี่ยนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แต่พอเป็นลูกมันเป็น
พอเป็นลูกแบบ โอเคก็คือแบบ โอเคไม่เป็นไร อยากกินอย่างอื่นใช่ไหมอยากกินอะไรอ่ะเดี๋ยวมาม่าทำให้ มันคืออีก step หนึ่งแล้วก็แบบเหมือนความอดไม่ใช่ความอดทน เรียกยังไงดีอะแบบ patience ของเรา
อ๋ออืมก็คือความที่เราเย็นลงการเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง
อ่าฮะประมาณ ใช่การแบบใจเย็นๆพยายามพยายามคิดในแง่ของเขาตลอดว่าเขาอะมองโลกตอนเนี้ยยังไง ความเข้าใจของเขายังอยู่ตรงจุดไหน
อืม
เขายังไม่เข้าใจโลกเท่าที่เราเข้าใจโลกสิ่งที่เขาอยากทำอาจจะไม่ได้เป็นตามที่เราวางแผนไว้ให้เขาแต่ว่า
อืม
เขาอายุแค่นี้เองเขายังไม่เข้าใจว่าแบบอะเวลาทาสีมันต้องระบายอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเราตั้งใจจะทำกิจกรรมให้เขาขึ้นมา แล้วเขาไม่อยากทำตามที่เราวางแผนไว้เราก็ต้องแบบโอเคไม่เป็นไรงั้นอยากจะเล่นยังไงก็เล่นไปเลยให้เขา explore
ใช่
โลกของเขาไปเอง
อย่างหนึ่งที่สังเกตเพราะว่าเวลาพี่ได้มาเจอ น้องมิลาก็คือ Taya จะเลี้ยงในลักษณะที่ให้เขาตัดสินใจเอง
อือฮึค่อนข้างเยอะ
เหมือน อืม
ใช่ตั้งแต่แบบตั้งแต่เขาสามารถเริ่มเลือกได้เราก็จะแบบ สิ่งเล็กๆน้อยๆด้วยแหละเหมือนช้อนกินข้าวเอาอันไหนอาจจะเหมือนกันก็ได้แต่คนละสีกันอะไรอย่างเงี้ยแค่อยากให้เขารู้สึกว่าเขาอะมีสิทธิ์ที่จะเลือกเหมือนเราเป็นการให้เหมือนเราเหมือนเคารพลูกเราอะ
อืม แล้วให้เขาได้แบบเติบโตในความคิดของเขาด้วยใช่ไหม
ใช่ ก็คือให้เขาแบบดูว่าเออตัวของเราเองอะมีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่อยากได้สิ่งที่อยากทำ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกได้เหมือนกันแล้วก็เราสามารถที่จะตัดสินใจได้ให้ตัวเองว่าแบบวันนี้อยากทำอะไรไม่อยากทำอะไรคือแน่นอนมันต้องมีบางอย่างที่แบบไม่มีการต่อรองคือยังไงก็ต้องอาบน้ำไม่อยากอาบน้ำก็ช่วยไม่ได้ต้องอาบแต่ว่าถ้าเราพยายามให้เขาคิดว่า โอเควันนี้จะอาบน้ำเอาไม่อยากอาบหรอโอเคไม่เป็นไรวันนี้เราต้องอาบน้ำนะนิลาอยากเล่นกับของเล่นอันไหนในอ่าง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือบางทีมันเป็นการหลอกลวงนิดๆว่าแบบโอเคเปลี่ยน topic ให้เขาคิดว่าเออไม่ได้นึกถึงการอาบน้ำแล้วเริ่มนึกถึงของเล่น หรือไม่ก็อย่างน้อยเขาคิดว่า จะอาบตอนนี้หรือจะอาบหลังจากกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบพยายามหาอะไรให้เขาตัดสินใจให้ตัวเองและรู้สึกว่าเขาอะมี control นิดนึง
เหมือนเขามีส่วนร่วมในการตัดสินในชีวิตของเขา
อือฮึ ใช่เพราะไม่งั้นก็ต้องคิดดูสิว่าเวลาเป็นเด็กใช่ไหมคือแบบผู้ใหญ่ตัดสินใจทุกอย่างอะ
ใช่ใช่
ผู้ใหญ่คือแบบตอนนี้ถึงเวลากินตอนนี้ถึงเวลานอนตอนนี้ถึงเวลาเปลี่ยนผ้าอ้อมตอนนี้ถึงเวลาเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาไม่มีการตัดสินใจให้ตัวเองเท่าไหร่เลยอะ
หรือว่ารวมถึงว่าให้ใส่ชุดอะไรเพราะว่าอันนี้คือเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีประสบการณ์อันนี้เวลากลับไปดูย้อนแบบสมัยเด็กแล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่อยู่
ใช่
<laughs> เทย่ามีไหมใส่ เอ่อ ทำไมใส่ชุดนี้
ทำไมใส่ชุดนี้ ใครเลือกมาเนี่ย แน่นอนก็เหมือนกันตั้งแต่เขาเริ่มแบบโอเคแบบ อาจจะยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำแหละเหมือนมิก้าชอบล้อเทียเพราะว่าเทียคุยกับมิลาเหมือนเขาเป็นผู้ใหญ่มาตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่ baby เลยอ่ะคือนั่งคุยกันแบบ
อืม
How's your day วันนี้อยากทำอะไรบ้างคะนู่นนี่นั่นวันนี้หมามานะหมามาคิดว่าเราควรจะทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมิก้าก็แบบ you เขาไม่เข้าใจนะ <laughs> ว่า you กำลังแบบมัวๆพูดอะไรของ you อยู่แต่เทียมีความรู้สึกว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจเดี๋ยวอีกไม่นานเขาก็เข้าใจเอง
ใช่เพราะว่าเหมือน
แล้วก็อย่างน้อยแบบเราก็คุยกับเขาเพราะว่าเราก็อยากให้เขาเข้าใจว่าแบบ นี่คือ relationship ของเราคือไม่ได้เป็นแค่แบบแม่มาบอกนะว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือแบบลูกก็สามารถที่จะตอบแม่ได้หรือว่าแบบคุยกันเหมือนเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างนี้มากกว่าไม่รู้ <laughs> ผิดหรือถูกไม่รู้นะนี่คือครั้งแรกที่คุยกันแต่ว่า
ถูกถูกเพราะว่าถูกถูกเพราะว่าคือทุกครั้งที่เห็นพัฒนาการของมิลาแล้วก็ตอนที่พี่มาก็จะเห็นว่าในที่สุดการเลี้ยงดูแบบที่เทย่าเลี้ยงดูมา
อือหือ อือหือ
คือน้องเขามีความคิดของตัวเอง
อือ
ในเรื่องราวของคือมีการอยากเรียนรู้ตลอดเวลา
ใช่
แล้วก็เข้าใจ
เข้าใจเยอะมาก
เข้าใจใช่
คือเข้าใจเยอะมากแล้วหลายคนอาจจะแบบว่าเด็กเขาไม่เข้าใจหรอกเหมือนเวลาเทียพาเขาไปเคยพาเขาไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนตอนนั้นเขาไข้ขึ้นพยาบาลก็จะเช็ดตัวแล้วก็ให้กินยาแล้วเขาก็ร้องไห้ร้องไห้เทียแบบแป๊บนึงได้ไหมคะเทียขออธิบายให้เขาฟังก่อนว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่แล้วตอนนั้นมิลาประมาณขวบนิดๆพยาบาลก็มองเทียแบบ
อืม อืม
จะอธิบายอะไรให้เขาฟังใช่ไหมแต่เทียก็แบบก็กอดเขาแบบมิลาค่ะตอนนี้มิลาไม่สบายนะคะเดี๋ยวพยาบาลเขาอยากจะเช็ดตัวให้มิลาหนูจะได้แบบรู้สึกสบายตัวขึ้นไข้จะได้ลงแล้วเดี๋ยวเรากินยานิดนึงมิลาจะได้หายไวๆนะคะ
อืม อืม
แล้วพออธิบายให้เขาฟังเขาก็แบบใจเย็นลง
อืม
แล้วเขาก็ให้พยาบาลทำแต่พยาบาลก็แบบตกใจแบบ เทียก็บอกว่าไม่รู้นะว่าเขาเข้าใจจริงๆหรือเปล่าหรือเขาแค่ตามอารมณ์ของแม่ว่าเรารู้สึกเราใจเย็นเราพูดแบบคอมๆง่ายๆว่าแบบโอเคนะคะแบบนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแค่ตาม
อืม
vibe ของเราก็ได้แต่ว่า มันได้ผลน่ะ so
ใช่มันอาจจะหลายๆอย่างอาจจะแค่ทั้ง vibe แล้วก็อาจจะเข้าใจบางส่วนจริง
ใช่ก็เลยแบบโอเคก็คือตั้งแต่ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเออทุกอย่างที่เราสามารถอธิบายให้เขาฟังได้ก็จะอธิบายให้เขาฟังแล้วอะไรที่เขาจับได้เดี๋ยวเขาก็จับได้เอง
ๆใช่
เนี่ย
แล้วทำให้เทย่าเข้าใจแม่ตัวเองมากขึ้นไหมเพราะ
มากๆเลย <laughs> คือตั้งแต่มีมิลาเทียแบบคุณแม่ค่ะ คุณแม่ค่ะเทีย รักคุณแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะและขอโทษนะคะขอทุกอย่างที่เคยทำให้คุณแม่ปวดหัวหรือแบบรู้สึกอกหักอะไรก็ตามคือแบบ เข้าใจเลยว่า ความรักในโลกเนี้ยมันไม่มีความรักที่เท่าเทียมกับการพ่อแม่รักลูกตัวเองจริงๆมันไม่มีอะไรที่เทียบได้อะเพราะว่ามัน
อืม
อย่างที่บอกเรายอมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเขาไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตาม แล้วมันเป็นอะไรที่เฮียรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่จะไม่เปลี่ยนอะคือทั้งชีวิตเราจะรักเขา
อืม
อืม
แล้วการที่เราจะรัก
เข้าใจเลยว่า ไปเจออะไรกับเรามาบ้างแบบ
คือการที่เราจะรักเขาทั้งชีวิตคือมันเป็นพัฒนาการของตัวเราด้วย
ใช่เพราะว่าเราก็ต้องโตตามเขาไป่เรื่อยๆด้วยเพราะว่าตั้งแต่เราโตมาก็คือเราก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ประสบการณ์แบบนี้ว่าเราต้องแบบมาเลี้ยงลูกแล้วเขาก็พัฒนาของเขาไปเรื่อยๆคือแบบเรายังไม่ทันได้จับจังหวะว่าแบบโอเคตอนนี้เข้าใจแล้วว่าเขาเป็นยังไงแป๊บหนึ่งเขาก็เปลี่ยนละคือเพิ่งจะแบบเฮ้ยทุกอย่างลงตัว
ไม่ ใช มันจะมีประสบการณ์ใหม่
อีก2 วันเปลี่ยนอีกแล้ว
ๆ no no
คือแบบอะยังไงเปลี่ยนโอเคไม่นอนละอ่ะอันนี้ไม่ชอบกินละ
มันก็ตื่นเต้นดีนะ
มันก็ตื่นเต้นดีมันก็เหนื่อย <laughs> แต่ว่าแต่สนุกบอกจริงๆสนุก
แต่อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือเทย่าเป็นคนที่ลงมือลงไม้เองในการดูแล
อือฮึ
ลูกจริงๆเมื่อกี้อาจจะได้ยินเสียงอยู่ข้างหลังนะครับก็คือน้องมีลาครับเพราะว่าน้องมีลาเขาจะเป็นเชฟตอนโตขึ้นแต่ให้ดูว่า
อือฮึ เมื่อกี้ทำกับข้าวให้
ระหว่างที่รู้ว่าหม่ามีกับลุงอาร์ตกำลังถ่ายนี้อยู่นะครับทำอาหารมาให้ด้วย
มีปลา
มีเบอร์เกอร์
มีเบอร์เกอร์กับปลา
ไหนๆพูดถึงอาหารแล้วช่วงที่ท้องกับมิลาแล้วก็ตอนนี้ท้องกับคนที่สองชื่ออะไรนะ
อือฮึ ยังไม่มีชื่อ มีชื่อในใจเมื่อกี้ยายแอบพูดไปละแต่ว่า
อืม
ตัวเทเองผมรู้สึกว่าเราต้องเห็นหน้าลูกก่อนที่จะตั้งชื่ออะกลัวว่าแบบเราเลือกชื่อแล้วเขาเกิดออกมาแล้วหน้าตาแบบไม่ใช่ชื่อนี้
เออ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนอีกเพราะฉะนั้นรอ
yeah แบบโอเคมีชื่อในใจเป็นแบบอันดับหนึ่งแล้วก็ถ้าแบบไม่ใช่ชื่อนี้แล้วเขาเกิดออกมาแล้วแบบโอเคไม่ใช่อันนี้แน่นอนก็มีแบบ
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
option สอง option สามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายัง
เฮ้ยก็งั้นขอย้อนกลับไปที่มิลา
อืม อือฮึ
มิลานี่คือเป็น choice แรก
choice แรก
เอาจริงเหรอ
yeah
แล้วก็พอออกมาคือรู้เลย
อือฮึ โอเค yeah เออมิลานเนาะก็แบบวันแรกคือแบบ24 ชั่วโมงแรกก็ยังไม่ได้จดว่าแบบชื่ออะไรเพราะเขาให้เวลานิดนึง <laughs> หลังคลอดให้เราตัดสินใจ
ก็ดีนะ
นี่แบบก็ดีเหมือนกันนะ ก็ แล้วก็มานั่ง panic กันว่าแบบตายแล้วมิลาภาษาไทยสะกดยังไงกันดี ให้พยาบาลมานั่งช่วยสะกดว่าเราจะเขียนยังไงดีแล้วก็เหมือนทำโพลกับพยาบาลแต่ละคนกับคุณหมอที่เข้ามากับแม่กับญาติกับเพื่อนใครที่มาเยี่ยมเราแบบมิลาแบบนี้หรือแบบนี้ดีกว่า
<laughs>
แต่จะบอกว่าไม่ใช่เทนะคือคุณพ่ออ่ะมิก้าคือแบบ ชื่อต้องไม่เกินแบบ อ่ะ มิลาเทยามิก้าคือแบบสองจังหวะแค่นี้ไม่ต้องยาวไม่เอาชื่อแบบ ยาวแบบไม่เอาชื่อไทยยาวๆที่แบบเดี๋ยวทุกคนก็จะเรียกแค่นี้
พจมานหรืออะไรอ่ะ
เนี่ยเขาจะแบบจะมีไปทำไมไม่มีใครเรียกก็เอาชื่อสั้นๆนี่แหละจบเหมือนชื่อจริงเทยามีคนเรียกไหมเทยบอกก็ไม่มีเขาก็นั่นไงเสียเวลาเขียนเปล่าๆเวลากรอกฟอร์มอะไรเงี้ยเทยาแบบ โอเค
เลยก็ได้มาเลย
เรา ต้องเลือกเนาะเวลาเราคบใครเราต้องเลือกว่าเราจะเถียงเรื่องอะไรบ้างเรื่องนี้ก็เลยบอกว่าโอเคไม่เถียงก็ได้
ก็สรุปแล้วคนที่สองมี option หนึ่งเดี๋ยวเราต้อง
มี option หนึ่ง
มาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ว่าจะเลือกชื่อแล้วมันยากเพราะว่าเราต้องเลือกชื่อที่แบบฟังเพราะทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยเพราะว่าชื่อฝรั่งชื่อภาษาไทยไม่คือไม่
คือต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งว่าเป็น เออจริง
work เลย
จริงจริง
เหมือนใจจริงคือตอนแรกอะตอนท้องกับมิลานแล้วเรายังไม่รู้เพศ ก็มี list ว่าแบบชื่อผู้ชายที่เราชอบชื่อผู้หญิงที่เราชอบชื่อผู้ชายที่ชอบมีชื่อหนึ่งคือคายคายภาษาฮาวายคือทะเล
อืม อืม
like the ocean Kai Kai ก็สั้นๆแบบพูดง่ายนู่นนี่นั่นแต่พอมาแปลเป็นไทยเทียแบบ you ทุกคนจะแบบ
มัน
คาย
เหมือนคายอะไรออกอ่ะ
คายอะไรทิ้ง
<laughs> ใช่
ไข่ไก่
คาย
มันไม่ได้อะที่
ใช่ใช่มันต้องเป็นใช่จริงจริง
มันยาก โอเคก็ต้องหาชื่อที่แบบ เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้
ก็เหมือนชื่อภาษาอังกฤษของพี่จำได้ปะ
Yes Greg
เกรกแต่ว่าคนไทยเขาก็จะเรียกเก๊ก
Greg เก๊ก Greg
เหมือนเป็นคนเก๊ก
เก๊กยากเพราะมันไม่ได้
เลยก็มันก็แปลกมันก็เออก็ต้องเป็นอาร์ต
ไงก็เลยแปลกก็เลยต้องหาชื่อที่แบบต้องทั้งสองภาษา
ลงตัว เทย่าตอนนี้แบบมีความอยากกินอะไรบ้างที่ไม่เคยอยากกินมาก่อนเลยอ่ะ กับการ
ที่ไม่เคยอยากกินมาก่อนเลยอาจจะแบบ
แต่อยากกินมา วันก่อนเห็นบอกพี่แหละที่ต้องสั่ง
นี่ ใช่มันไม่หลายอย่าง
คือหลายอย่างจนจำไม่ได้ใช่ไหม
เหมือน หลายอย่างแบบเหมือน
Pop Tart ใช่ป่ะ
Pop Tarts
Yeah
ที่แบบเทยไม่ได้กินตั้งแต่สมัยเรียนที่อเมริกาตั้งแต่สมัยเด็กอะแบบตอน16อะไรอย่างเงี้ย เพราะ Pop Tarts มันก็ไม่มีคุณภาพพี่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะคือกินก็แบบไม่ได้ดีต่อร่างกายหรืออะไรแต่ว่าด้วยความที่แบบอยู่ดีๆตื่นขึ้นมาวันหนึ่ง เอา Pop Tarts เทยแบบว่าจะไปหา Pop Tarts ที่ไหนเนี่ย
เลยก็ต้องหาให้ได้ใช่ไหม
ก็ต้องหาให้ได้ใช่เพราะว่าเวลาปกติที่เทยไม่ท้องก็เป็นคนชอบกินอยู่แล้วแล้วเป็นคนที่แบบอยากกินอะไรก็แบบเออเดี๋ยวอาทิตย์นี้ทำกินดีกว่าหรือไปหากินดีกว่าอะไรเงี้ย แต่เวลาเราท้องแล้วเนี่ย ความแบบที่อยากจะกินอะไรมันแบบ intense มากอะมันคือแบบต้องการที่จะกินเดี๋ยวนี้คือแบบต้องกินให้ได้คือยังไงก็ตามคือแบบภายใน2 วันถ้าไม่ได้กินนะโอ้โหโลกแตกคือแบบมันเป็นอะไรที่เหมือนแบบ obsess ไปเลยอะคือแบบคิดแล้วคิดอีก
ใช่อันนี้คือมองหน้าเทย่าแล้วก็รู้สึกกลัว
ใช่
<laughs> รู้สึกว่าแบบมันก็คงไม่อยากอยู่ใกล้ๆแต่แบบเหมือนกับอยากกินอะไรแล้วก็แบบ
มัน
หาไม่ได้นี่คงแบบ พี่อาร์ตขอกลับบ้านก่อนนะ
scary นะมันเป็นอะไรที่ตลกเพราะว่าเทียเคยเห็นเพื่อนเป็นแบบนี้ตั้งแต่ก่อนเทียเคยท้องเทียก็แบบมันอะไรมันจะแบบ ขนาดนั้นเลยเหรอยังจำได้แบบพ่อเล่าให้เทียฟังว่าแบบตอนแม่อยู่ท้องนะมีคืนนึงเขาอยากกินปลาแซลมอนมากเลยตอนแบบ4 ทุ่มอ่ะพ่อต้องออกไปหาตลาดไปซื้อปลาแซลมอนกลับมาให้แม่อยู่กิน แล้วแบบเออแล้วอีกทีนึงแม่อยู่อยากกินเชอร์รี่มากเลยเขากินเชอร์รี่เป็นกะละมังนั่งอยู่คนเดียวเทียแบบ oh my god <laughs> you know มันแบบบ้ามากอะแต่ว่าพอเห็นเพื่อนโอเคเพื่อนเทียท้องก็เป็นเทียก็แบบแล้วเทียจะแย่แค่ไหนเนี่ยเพราะว่าปกติเวลาอยากกินอะไรก็จะแบบต้องกินต้องกินต้องกินอยากกินอยากกินกิน มัน
ก็พอๆกันเลย
พอๆกันแหละ แย่มากอะแบบแล้วอะไรแปลกๆแบบวิปครีม รอบที่แล้วตอนท้องกับมิลา
โอ้อ๋อใช่วิปครีม
ช่วง ตอนช่วงประมาณนี้แหละประมาณ8 เดือนมีวันหนึ่งแบบอยากกินวิปครีมจะกินไม่ได้แบบอยากกินวิปครีมบนไอติมหรือบนเค้กคือแบบอยากกินวิปครีม
แค่วิปครีมซึ่งอันนี้ก็แปลกมาก
แค่วิปครีม ก็เลยไปซื้อวิปครีมมาแล้วก็ใส่แก้วแล้วก็ตักกิน
คือก็แปลกมาก
แล้วน้องก็บอกว่า พี่แยกินอะไรอ่ะบอกว่ากินวิปครีมไม่แต่กินกับอะไรข้างล่างคืออะไรบอกข้างล่างคือวิปครีม
คือกินแค่กับวิปครีม
แทบจะแบบฉีดเข้าปากอย่างเงี้ยในครัว
อันนี้ผู้ชายทั้งหลายที่กำลังดูอยากดูอยู่จะไม่มีวันเข้าใจในจุดนี้
แต่ถ้าแฟนเป็นก็ให้อภัยเขาด้วยนะบางทีแบบฮอร์โมนอะไรด้วยมันเราไม่ปกติอะช่วงเนี้ย
ต้องยอมครับใช่ครับเทย่าตอนนี้มี vlog ของตัวเองใช่ไหม
ใช่ค่ะมี vlog เพิ่งจะเริ่ม launch ใหม่ไปประมาณ2 เดือนที่แล้ว
ในช่อง YouTube ที่ชื่อว่า
Taya Starling ค่ะ
ก็สามารถติดตามชีวิตของเทย่า
ได้เลยใช่ก็จะเป็นแบบกิจกรรมทั้งครอบครัวทั้งอะไรต่างๆเหมือนตอนนี้เราเพิ่งสร้างบ้านที่สมุย
โอ้
so yeah ก็เพิ่งแบบไปอยู่สมุยมา2 เดือนกับมิลาอะไรอย่างเงี้ยก็มีการแบบไปเที่ยวสมุยก่อนหน้านี้แล้วก็ไปอยู่ที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบการเตรียมตัวก่อนที่ลูกคนที่สองจะมาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เล็กๆน้อยๆต่างๆนานาว่าไป
ก็จะสามารถติดตามแล้วก็ได้เห็นแบบการที่แบบเราได้อยู่กับเทย่าไปด้วยผ่านบล็อกแล้วก็ตอนนี้ก็ ลงมาที่ TikTok แล้ว
Yes พยายาม
ใน TikTok นี้คือชื่อเดียวกัน
ชื่อเดียวกันไม่หรอกคุณพ่อพี่อาร์ตแท็กเทียไปแต่เทียแบบโอ้ย่าเทียเคยตั้งแต่แบบไม่เคยเล่นคือแบบไม่เคยทำอะไรด้วย
ใช่
account ก็เลยแบบพอพี่อาร์ตแท็กไปก็เลยโอเคนั้นเราก็
เพิ่งเล่นเหมือนกันเพิ่งเล่นเหมือนกันก็
อืม
หลังจากเล่นก็เห็นว่าแบบหลายๆคนก็คิดถึงทั้งพี่ทั้งเทย่าเลยก็ชวนเทย่ามาพูดคุยและให้แบบใครๆที่ติดตามอยู่ติดตามเทย่าต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอบคุณเทย่ามากครับก็เดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่
อย่าเร็วๆนี้
บ๊ายบาย